ดีใจที่สุดในโลก ก้อย รัชวิน เกี่ยวก้อย-ตูน บอดี้สแลม เฉลยแล้วทายาทคนที่สองคือลูกสาว คนบันเทิงแฟนคลับแห่ยินดีสนั่น สิ้นสุดการรอคอยแล้วสำหรับการลุ้นทายาทคนที่สองของ ก้อย รัชวิน และ ตูน บอดี้สแลม ว่าจะเป็นเบบีบอยหรือเบบีเกิร์ลหลังจากที่คุณแม่คนสวยอุ้มท้องลูกน้อยคนที่สองได้หกเดือน โดยล่าสุด วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวก้อยก็ได้โพสต์ภาพชวนลุ้นและติดตามเฉลยผ่านทางช่อง ยูทูบ ส่วนตัว ก้อย รัชวิน ชวนลุ้นเพศเบบีคนที่สองชายหรือหญิงไม่นานนี้ได้รู้แล้ว สวยแซ่บสุดพลังปันปัน ปล่อยทีเด็ดอีกเซตหุ่นดีผิวขาวออร่าเกินต้านเกินเบอร์สุดๆ ท่าอย่างเท่ น้องแตงไทย ขอ แม่แจง เรียนศักดิ์ พ่อแจ๊ส เป็นแบบให้ลงลายแรกบนแขน ซึ่งงานนี้ผลสรุปก็ออกมาแล้วว่า ก้อย-ตูน นั้นได้ ลูกสาว ซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นก็เนืองแน่นไปด้วยครอบครัวเพื่อนพ้องคนสนิทของทั้งสองฝ่าย ที่มาร่วมงานปาร์ตี้เฉลยเพศลูกอย่างสนุกสนานครื้นเครง และทั้งนี้ทั้งนั้นภายในงานก็มีเพียง ตูน บอดี้สแลม คนเดียวที่รู้ว่าลูกน้อยในท้องของภรรยาคือลูกสาว เนื่องจากตอนที่ไปฟังเลยจากคุณทั้งคู่ได้เล่าเป่ายิงฉุบกันพร้อมกับพนันว่าใครแพ้ห้ามฟังเฉลยจากคุณหงอซึ่ง ก้อย รัชวินก็เป็นฝ่ายแพ้และต้องมาลุ้นพร้อมทุกคนในงานพร้อมกันนี้ ก้อย รัชวิน ก็ได้เปิดโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าอีกครั้งว่า It's baby girl เครื่องหมายตัวหนอน เป็นโมเมนต์ตอนเฉลยเพศที่ขำมาก คือคุณตา พ่อก้อย มือลั่นก่อนที่จะให้สัญญาณยืงเปเปอร์ชูต ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า หน้าก้อยก็เลยออกมาเหวออย่างที่เห็นและหลังจากนั้นคุณปู่คุณย่าก็ตามมาแบบไม่ได้นัดหมาย และไม่มีใครยิงพร้อมกันเลยสักคน แต่สรุปว่าน้องของทะเลเป็นผู้หญิงค่ะ ดีใจที่สุดในโลกเลยงื้อ ใครทายถูกบ้างยกมือขึ้น ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องน้องคนบันเทิงและแฟนๆต่างก็แห่แสดงความยินดีกับ ก้อย-ตูน กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว